สืบเมืองอุบลจับหนุ่มอดีตรับจำนำรถตกงานตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ตามหอพักในพื้นที่เมืองอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบกว่า สิบ คัน อ้างหาเงินใช้หนี้เงินกู้นอกระบบ สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา นางสาวประภาพรสายทอง อาย อายุ สิบแปด ปี ชาวบ้านตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.เมืองอุบลราชธานีว่า ตนเองได้ขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า หมายเลขทะเบียน หนึ่ง กไก่รอเรือ เก้าห้าหกหนึ่ง ศรีสะเกษ มาจอดไว้ที่บริเวณหอพักแห่งหนึ่ง ภายในซอยชยางกูล สามสิบสี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี และได้หายไป หลังจากได้รับแจ้งเหตุ พันตำรวจโทนิโรธ ฉัตรแก้วบุญเรือง รองผู้กำกับการสืบสวน สภ.เมืองอุบลราชธานี พันตำรวจโทกิติพงษ์สาลีวัน สารวัตรสืบสวน สภ.เมืองอุบลราชธานี พร้อมด้วยชุดสืบสวน สภ.เมืองอุบลราชธานี ได้ลงพื้นที่เกิดเหตุ พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ และตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะขับหลบหนีจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าผู้ก่อเหตุลักทรัพย์มีรูปร่างลักษณะอ้วนท้วม จากนั้นพันตำรวจโทนิโรธได้นำกำลังเข้าจับกุมตัวนายอนุพงษ์สมชื่อ หรือหนุ่มอายุ สามสิบสอง ปี ขณะพักอาศัยอยู่ห้องพักไม่มีบ้านเลขที่ ภายในซอยอุบลตระการ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพราะเป็นบุคคลที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ภายในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบจำนวนกว่า สิบ คัน ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเป็นอย่างมาก โดยรายล่าสุดที่ถูกขโมยรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าหมายเลขทะเบียน หนึ่ง กไก่รอเรือ เก้าห้าหกหนึ่ง ศรีสะเกษ มาจอดไว้ที่บริเวณหอพักแห่งหนึ่ง ภายในซอยชยางกูล สามสิบสี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อนำตัวนายอนุพงษ์มาสอบสวนให้การรับสารภาพเป็นคนขโมยรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวจริง และตนเองร่วมกับเพื่อนยังได้ตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ตามหอพักในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบได้มาอีกกว่า สิบ คัน โดยจะเลือกขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดตามหอพัก หรือคันที่จอดเสียบกุญแจคาไว้ ภายหลังจากที่ตนเองขโมยรถจักรยานยนต์มาได้ตนเองก็จะขับรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาขับไปขายให้กับคนลาวที่มารอรับซื้อที่บริเวณใกล้วัดปากแซง อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี โดยจะขายรถจักรยานยนต์ในราคาคันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และตนเองจะจ้างคนไปรับกลับมา นายอนุพงษ์ยังให้การรับสารภาพต่อไปว่าอดีตตนเองทำงานเป็นคนรับจำนำรถและดูเว็บพนันออนไลน์แต่งานรับจำนำเจ๊งและเว็บพนันออนไลน์ก็ถูกจับทำให้ตกงานไม่มีงานทำและมีหนี้นอกระบบที่ไปยืมมาใช้จ่ายต่อมาตนเองได้มารู้จักกับคนชื่อฟิลจึงได้ชักชวนการตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดตามหอพักหรือที่จอดเสียบกุญแจคาไว้ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอวารินชำราบโดยส่วนมากตนเองจะก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ในช่วงเวลากลางคืนในช่วงกลางวันจะมีทีมงานตระเวนดูรถจักรยานยนต์ตามพื้นที่ต่างๆก่อนโดยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงปัจจุบันขโมยรถจักรยานยนต์ตามหอพักมาแล้วกว่า สิบ คันคิดเป็นมูลค่าความเสียหาย สามแสน บาทซึ่งรถจักรยานยนต์ที่ตนเองขโมยมาทั้งหมดตนเองได้ส่งขายไปประเทศลาวหมดแล้วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เรารู้จักชื่อท่าเรือไหม
ผมไม่รู้ครับเขาเขาไม่ให้บอก
แล้วเวลาเราไปส่งไปถึงท่าเรือ
ส่งตรงก่อนถึงวัดปากแซง
ก่อนถึงวัดปากแซงไหนละไอเวฟ